ครับ
ครับผม
มานี่นะครับ
อะไรอีกล่ะเฮ้ย
มีอะไรอยากตามหน้า
ไปแผนกไหนโอ้แผนกนี้
CNC
จะไปแผนกนี้เหรอมันไงกรุ๊ปไหมครับ
เองครับ อันนี้ตู้อะไรเนี่ยครับ
อันนี้ก็เป็นแผนกตู้นะกระท่อมเคยมาบ้างไหมแผนกตู้ยังไม่เคยพามาเลยใช่ไหมแต่ก็แรกปิดเพลงก่อนนะลิขสิทธิ์เลย
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นแผนกตู้นะกระท่อมอย่างตู้เนี้ย ตู้นี้เป็นตู้กลางคันที่เราไปดูเมื่อกี้เนี่ยแต่
ครับเอาไว้ขึ้นคันนี้ครับ
ใช่คือข้างหลังทีนี้เห็นไหมเราก็แปลง horn นะตามจริงมันไม่มี horn
ครับ
นี่แล้วก็แปลงใส่ horn เข้าไปให้ลูกค้านี่ใส่ horn เข้าไปก็จะเท่แล้ว
ครับ
ออกแบบจุๆแน่นอนเสียงของเราชุดนี้ อันนี้เป็นตู้กลางตัว3ทางของเรา3ทางของเราตู้กลางใบเนี่ยมันก็ทำยากพอสมควรนะกระท่อมตู้กลางก็จะได้เทระบุงเทระใบ
อืม ครับ
ปากหลอกก็ต้องทำเนี่ยอย่างหลายอย่างไม่ว่าเป็นงานไม่อัดก็ต้องทำ
เอาแล้วนี้สีส้มมันไว้ทำอะไรเนี่ยครับ
สีส้มเหรอ
ใช่ครับ
ไว้โกกปากโกกปากให้มันออกเนี่ย
อ๋อ
อันนี้ก็ระวังนะถ้าใส่ยาวเกิน mid high จะหายจะมีแต่ mid low
ครับ
คิดออกไหมถ้าใส่สั้นเกินก็ดังไม่ดี ออกแบบไม่ส่งต้องใส่แบบพอดีอ่ะอย่างนี้พี่ใส่ประมาณ14เซนจะพอดีเพราะว่าพี่จับโดย
อ๋อ ครับครับ
Smart Light
ครับ
ในการต่อปากหลอดแต่จุดแต่จุดคือถ้าเราอยากได้ mid low ต่อยาวได้ mid low มากขึ้นแต่
ครับ
mid high จะหายนั่นแหละช่วง 1K ไม่มีเลยลองแล้วไม่มีเลยเลยใช้ปากขนาดนี้พอดีได้ทุกความถี่เกินทุกความถี่สำหรับตัวเนี้ย
ครับ
อันนี้เป็นกลาง3ทางของเราตัวนี้ก็แบบที่เราคลิปเราเนี่ยตัวนี้จะไม่มี mid low คือทั้งชุดทำงานความถี่เดียวกันทั้งหมดตัวนี้เป็นกลาง3ทางของเราอันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วพรุ่งนี้น่าจะขึ้นได้ขึ้นไหมช่างตู้พรุ่งนี้ครับผม
ครับ
ขึ้นพรุ่งนี้ก็ต้องได้ขึ้นเพราะว่า เราจะเดินระบบแล้วช่างตู้ก็ช้าเกินครับผมช่างตู้ช่างตังเพราะว่าทุกคนมีธุระมากมายครับผมครับในฝั่งนี้ก็เป็นตู้แต่งของเรานะครับนี่ตู้แต่งสำหรับตู้ขึ้นรถแห่คืออยู่เนี้ยสบายใจได้กระท่อมเพราะว่าเราผลิตเองทุกอย่างทั้งด้านตู้ทั้งด้านอะไรครับก่อนที่เราจะขึ้นเราต้องวัดรถก่อนว่าใส่ตู้ขนาดไหนเพราะว่าสมัยก่อนพี่บอกแล้วทำรถตามตู้สมัยนี้ทำตู้ตามรถเพราะว่ามันจะกัดความสูงทุกอย่างครับต้องเข้าใจครับผมครับแต่ก่อนรถแห่จะสูง4เมตร50ตัวนี้ผมก็จัดลงแค่4เมตร10เท่านั้นนี่แหละแล้วฟังก์ชันระบบอะไรมีมากมายก็ต้องมาทำตู้ไซส์พิเศษลงมาเพื่อเข้ากับรถเรา
ครับ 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 ครับ
เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางมานั่งกระท่อมอันนี้ก็ตู้เบสแต่งนี่ก็เบสแต่งที่เบสนิ้วแต่งที่อยู่ที่บนรถแห่พี่เนี่ย
ครับ
นี่อยู่ข้างหน้าอันนี้เขาเรียกว่าตู้ W เนี่ยตู้ W ตู้ W เนี่ยก็เป็นตู้ที่ยอดฮิตอีกหนึ่งตู้สมัยโบราณอ่ะ มึงเห็นบอลำเลี่ยงตู้ W ใบใหญ่แค่ไหนมันเคยเห็นไหม
ครับ
ตู้ W ที่มีรูสองรูเคยเห็นไหม
โอเคครับ
เคยเห็นเห็นอยู่
ครับ
เห็นอยู่ไหน
ตอนนี้หน่อยครับ
แปลว่าเกิดทันอยู่ครับนี่ใครที่เกิดทันตู้ W ครับยกมือหน่อยครับผมครับสุดยอดมากอันนี้นะตู้ W ที่ผมว่าครับนี่จะมีรูอย่างนี้นะครับผมครับนี่ครับใครที่เกิดทันเนี่ยโอ้จะเกิดทันแน่นอนครับรุ่นหลังผมเขาจะปิดหน้าจะมีรูขาวนี่แหละเขาเรียกว่าตู้ W ครับนี่ตู้ยอดฮิตในตำนานของเราเลยมาย่อขนาดให้มันเล็กลงแต่ไงก็ไม่เหมือนตู้ใหญ่ครับผมครับฝั่งนี้ก็เป็น CNC เห็นไหมเนี่ยเขาก็จะตัดงาน CNC ออกมาไม่ตู้ W ที่เราเห็นเมื่อกี้เห็นไหม
ครับ
มันจะเป็น CNC ตัดออกมาอย่างนี้ครับนี่
อ๋อตัดเรามาประกอบเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่คืองานตู้เรามีหลายแขนงงาน CNC งานโต๊ะฝั่งนู้นก็มีแล้วแต่ชิ้นงานตู้แต่ละจุดเนี่ยก่อนเราจะประกอบได้ไหมเราก็ประกอบไม้กันเห็นไหมนี่
ครับ อืม
มาอย่างนี้เลยแล้วก็มันยิงใส่กันเลยสลับกระท่อม
ครับ
CMC วันนี้ก็พาเมียไปร้องเพลงครับ สำหรับเฮียเมียของเราครับ
<chuckles>
เดี๋ยวเองมีเมียเองก็รู้
โอ้
เนี่ยอย่างเองอกหักครั้งเดียวเองก็รู้รู้สึกไงเป็นไงนี่แหละมันต้องตามใจเมียใครที่ไม่เคยมีเมียจะรู้ว่าเมียคือพระเจ้าอีกคนหนึ่งนะกระท่อม
นั่น <laughs>
นี่ขนาดฝั่งที่แล้วนะกระท่อมมันก็จะมีข้างหลังก็เป็นแผนกสีของเราสีก็มีหลายอย่างนะสีรองพื้นสีระเบิด ก็มีหลายตัวสำหรับงานสีตรงเนี้ยคือตรงเนี้ยเป็นส่วนที่เหม็นมากที่สุด
ครับ
โคตรเหม็นเอาง่ายๆอยู่ใกล้ไม่ได้ดีแล้วที่โรงงานเราอยู่ข้างนอกถ้าโรงงานเราอยู่ในบ้านน่ะก็คือจบเลยสีที่ไม่เหม็นก็มีนะกระท่อมแต่มันแพงโอ้โหแพงกว่านี้ประมาณ5
ครับ
เท่า
ครับ
เนี่ยจากอันนี้เราซื้อ500ใช่ไหมล่ะ
ครับ
สีที่ไม่มีกลิ่นประมาณ 1,500 ถึง 2,000
โอ้โฮ
ขนาดเดียวกันน่ะนั่นแหละมันแพงเขาเรียกว่าสีโคทาคือสีระเบิด
ครับ ครับ
เป็นสีที่พ่นรถอ่ะพ่นรถพ่นกันสนิมเนี่ยเรามาพ่นใส่ตู้เห็นไหมเนี่ยพ่นรถพ่นอะไรพ่นเรือเป็นรูปเรือเห็นไหมเนี่ยนี่สีโคทาเขาเรียกว่า
ครับ
U90
อืม
แพงกว่านี้ก็มีกระท่อมจะประมาณนี้
อันนี้ก็พ่นทับกี่รอบนะครับ
อันนี้ก็4 รอบรองพื้น1 รอบแล้วก็ระเบิดบาง1 รอบระเบิดหนา1 รอบแล้วก็ปิดท้ายอีก1 รอบเพราะว่าเราต้องเอาเม็ดมาไงกระท่อมถ้าพ่นไม่ดีมันจะไม่ขึ้นเงาไง
ครับ ครับ
แล้วก็สีขึ้นอยู่กับอากาศนะสังเกตไหมตู้ถ้าหน้าร้อนสีจะเงาถ้าหน้าหนาวสีจะออกด่างๆนิดหน่อยเห็นไหมอย่างเนี่ยสังเกตได้ง่ายเนี่ยใบเนี้ยพ่น2 วันก่อนเห็นไหม
ครับ
มันหนาวไหม2 วันก่อนนะ
หนาวครับ
แบบหนาวเห็นไหมเนี่ย2 วันก่อนหนาวเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันก็เป็นอย่างนี้
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าพ่นล่าสุดได้เป็นแหลกเนี่ยแหลกพ่นล่าสุดเนี่ยเห็นเลยว่าสีมันต่างกันเลยนะกระท่อม นี่เห็นไหม แหลกพ่นล่าสุดไหมอากาศมันร้อนมันก็เป็นเม็ดง่ายถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็จะทำการพ่นอีกหนึ่งรอบคือจะมีหนึ่งรอบอะสำหรับเก็บเงาเขาจะใส่แลกเกอร์
ครับโอ้โฮ ครับ ครับ
จะพ่นแลกเกอร์อีกชั้นหนึ่งสำหรับตู้นั้นเพื่อให้ตู้มันเป็นเงา
ครับ
ก็จะประมาณนี้แหละกระท่อมงานตู้ก็มาหลายอย่างอันนี้ก็เป็นงาน
อ๋อครับ
DIY ลูกน้องอ่ะคือเอาง่ายๆพี่ไปอยู่ลูกน้องก็ขโมยไม้มาทำใช้เองเห็นไหมเนี่ย มันว่างจัดแต่กระท่อมต้องเข้าใจนี่มันก็เป็นประมาณนี้แหละ
ครับ
อย่างฝั่งนี้ก็เป็นสต็อกไม้ของเรากระท่อมดูไม้เรามาเป็นตั้งๆอย่างนี้เลย
โอ้โฮ
เราไม่ได้ไปซื้อละ10 แผ่น20 แผ่นเราเอามาเดือนละ1 รถ10 ล้อสำหรับไม้อัดก็ใช้หมดทุกเดือนอ่ะคือเอาไม้มาเยอะมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะกระท่อมข้อดีก็คือไม้ไม่ขาดข้อเสียคือบางทีลูกน้องเขาตัดมั่วไงเอาไปใช้มั่วถ้าไม้มาแบบเนี้ยแต่ถ้าแต่ก่อนพี่ไปซื้อสมมติว่าตู้รถนี้ใช่ไหม10
ครับ
แผ่นพี่ซื้อมา10 แผ่น
อ๋อ
10 แผ่นนั้นหมดเลย
ไม่ได้เอามากองแบบนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ประกองนี้แต่ถ้าอย่างเงี้ยงานหนึ่งงานเขาจะเร็วขึ้นประมาณนั้น
ครับ ครับ อ๋อแล้วไม้อัดสองตัวนี้มันต่างกันยังไงครับ
อันนี้เขาเรียกว่าไม้อัดชานอ้อยเห็นขี้อ้อยไหมที่เขาวางน่ะ
ครับครับ
อันนี้ก็เหมาะสำหรับตู้ภายในได้แต่เวลาถูกน้ำเนี่ย
เรียบร้อยเลยใช่ไหมครับ
ขวออกครับขวออกครับขวออกเลยแหละเวลาถูกน้ำอ่ะอันต่อมาคือแม่กระดาษแม่กระดาษอันนี้ก็คือกระดาษที่เรากล่องที่เราไปขายเขาก็มาปั่นเป็นกระดาษอย่างเงี้ยอันนี้จะอยู่ในตู้รถยนต์ส่วนใหญ่เพราะว่าแม่กระดาษเขาดีคือมันเสียงซับได้ดี
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็คือมันบิ้วง่ายอ่ะเวลาขัดปุ๊บแล้วก็สามารถติดหนังได้ประมาณนั้นตัวเนี้ยเขาดีตรงนั้นไม่อัดเหมือนกันแต่คนละเกรดเห็นไหมนี่ นี่เห็นไหมไม้อัดเกรดธรรมดานี่เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้เป็นรูอย่างเงี้ย
อืมครับครับ ผมมีช่องว่างใช่ไหมครับ
เป็นรูอย่างเงี้ย ใช่เป็นรูอย่างเงี้ยดูแบบเกรด A เห็นไหมมันจะคนละเกรดเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยคนละแบบเลย
อืมครับ
คือตามภูเขามันก็มีหลายเกรดนะเกรด B เกรด D ประมาณเนี้ยพี่ถามเขาว่าเขาชั่งน้ำหนัก
ครับ
ถ้าน้ำหนักได้ก็เป็นเกรด A ถ้าน้ำหนักไม่ได้เป็นเกรด B มันที่ถามเขานะอันนี้ก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไง
อ๋อ ครับ
เขาบอกมางั้นเราก็เชื่อเขาประมาณนั้น
<laughs>
วันนี้ก็พาชมทั้งการตัดไม้ลงสีการเลือกไม้อัดการใช้งานตู้ที่ขายลูกค้าท่านรับรองว่าสินค้าที่ไปเอกซาวครับมาตรฐานทุกตัวครับผมคุณครับผม